สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ เข้าเกมมาตอน 9 โมงเช้านะครับ กิลด์ raid เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลองมาตีกันดูนะครับ เริ่มต้นกันที่ ID7 ID7 สร้างมาใหม่ๆนะครับก็ต้องการเกียร์อย่างแน่นอนครับ guild war นะครับก็จะเป็นส่วนของการสมัครวันจันทร์จะเป็นการสมัครนะครับอังคารก็สุ่มหาคู่แข่งนะครับแล้วก็วันพุธตีครั้งที่1ส่วน guild raid นะครับเปิดเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ โอเคตุ๊กกระชานะครับก็เป็น ธาตุแสงนะครับส่วนมืดก็มีคนถามเข้ามานะครับว่าจะมาเมื่อไหร่นะก็น่าจะมาต่อกันเลยนะ23นะครับหรืออาจจะมาแทรก ระหว่างกลางก็ได้มีความเป็นไปได้นะ ใครที่รอมืดนะครับก็ รอติดตามดูเลยนะครับ โอเคเข้าไปเล่น guild raid กันนะครับก็เอาของเดิมมาปรับปรุงใหม่นะอันนี้ก็บอกไปแล้วนะครับว่าในส่วนของบอสผู้พิทักษ์จะมี2ตัว แล้วก็ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ1 2บ้าน1 2ครับบ้าน3 4ก็เป็นตัวเดิมนะ โอเค guild raid เปิดเรียบร้อยนะครับคู่แรกครับบ้าน1บ้าน2ใครเล่นของเก่าก็น่าจะจำกันได้นะครับ เป็นซอนย่านะครับกับวิลสันนะครับ ตีได้วันละ3ดาบเหมือนเดิมนะแล้วก็สามารถที่จะซื้อเพิ่มได้นะครับสำหรับคนที่ อยากจะได้ของรางวัลเยอะๆนะครับของรางวัลก็น่าจะเป็นเกียร์นะครับแล้วก็เพชรกิลนะครับ เพราะว่า ร้านค้านะครับจะเป็นร้านค้าเดียวกันนะร้านค้ากิลกับร้านค้า guild war นะครับอย่างที่บอกนะว่าข้อมูลมันเชื่อมโยงกันนะครับ โอเคเพื่อนๆตีกันไปบ้างแล้วนะครับ นี่ตีกันครบหมดแล้วครับโอ้โหซัดไป 1,400 ล้านเดี๋ยวผมตีบ้านเบาๆก่อนแล้วกัน ยังไม่ได้จัดตัวเลยนะ เดี๋ยวเราไปจัดตัวทีม guild raid กันสักนิดหนึ่งนะครับ ข้อมูลของรางวัลนะครับก็จะได้เป็น SP กิล มีเพิ่มในกิลด้วยเหรอหรือว่านับเฉพาะ guild raid มีหีบลาสนะครับ เข้าไปจัดทีม raid กันสักนิดหนึ่งนะครับ ทีม raid โดยปกติผมจะใช้เป็นทีมที่2นะครับ ก็หลักๆก็น่าจะเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวค่อยไปดูก่อนว่ามันมีเรื่องธาตุเกี่ยวข้องหรือเปล่าถ้ามีก็จะจัดเป็นพิเศษนะครับ ถ้าไม่มีก็ส่วนใหญ่จะเป็นตัว buff นะครับกับตัว damage อันนี้คือหลักๆเลยนะ buff กับ damage นะครับ ก๊อปปี้ไม่ได้ใช้นะครับ โอ้เกียร์นี่มี <laughs> อยู่เท่านี้ อ่ะเรามีเท่านี้จริงๆนะครับสำหรับ เอ้ยมีตัวนี้ buff สะท้อน damage เกียร์ก็ไม่มีครับ ตีบวกก็ไม่มี เดี๋ยวตีบวกก่อนโอ้ผมลืมตีบวกนะฟิจูนี่ใช้ได้นะครับเนื่องจากว่ามันมี buff สะท้อน damage Ranger ที่มี buff สะท้อน damage เนี่ย ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวใส่เกียร์ก่อนนะครับฟิจูก็ใส่เกียร์ง่ายๆนะ ขอรองเท้ากระเป๋านะครับเนื่องจากว่า Ranger เป็นทาง buff แต่เกียร์ไม่มี เกียร์ไม่มีเลยครับเกียร์มีอยู่แค่นี้จริงๆเอาเท่าที่มี อ่ะใส่ไปแค่นี้ก่อน โอเคไปลุยกันครับ ใช้เป็นทีมที่2นะครับในการตี กิลเลดนะครับดูว่าจะทำ damage ได้สักเท่าไหร่นะครับ ผมว่าก็น่าจะตียากอยู่เหมือนกันนะ อ้าว นี่มันทีม PVP โอเคผมเลือกทีมผิดนะครับอ่ะบอสเลเวลต้นๆก็ ไม่ยากครับอย่างที่บอกมันสามารถตีได้เลยนะไม่ต้องมีการรอคิวนะครับในกิลด์เดียวกันเนี่ยใครกำลังตีอยู่อีกคนนึงตีต่อได้เลยครับ รางวัลนะครับก็ นี่ตามนี้ หยิบอุปกรณ์กดรับได้เลยนะครับ เรียบร้อย นะครับอันนี้ก็สามารถตีต่อได้เลยนะ เพราะว่าเลเวลนะครับ ทำไมมันมาเป็น ทีมนี้เดี๋ยวผมต้องคงต้องกดออกก่อนแล้วเข้ามาใหม่นะครับ นี่ทาง damage เหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวลองไปตีบ้าน อีกบ้านหนึ่งดูแล้วกัน ว่ามันจะมีความยากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปตีอีกบ้านหนึ่งนะ ซอนย่าครับ ผมขออนุญาตเรียกซอนย่านะ เปลี่ยนมาเป็นทีมที่2โอเค มาดูกันครับ ซอนย่าเลเวล9นะครับ จะโหดแค่ไหนดาบเดียวจะหมด หลอดหรือเปล่า ถ้าไม่หมดก็ต้องเอาทีมอื่นๆนะครับมาตีนะครับ น่าจะหมดได้อยู่นะ นี่ มือถืออาจจะมีอาการ lag นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขามีการปรับปรุงข้อมูลไปแค่ไหนนะครับเพราะว่าคนที่ตีหลังๆเนี่ยเพื่อนก็จะออกมาช่วยซึ่งเพื่อนที่ออกมามี damage นะอันนี้ผมเคยทดสอบให้ดูแล้วนะครับตั้งแต่ กิลด์ raid เก่าแล้วนะครับว่า คนที่แบบว่าตัวไม่โหดมากเนี่ยตีหลังๆเพื่อนจะออกมาช่วยด้วยนะครับ บทสรุปนะครับก็ตีได้วันละ3ครั้งนะครับก็สามารถที่จะซื้อเพิ่มได้นะ ซื้อเพิ่มได้ก็น่าจะเป็น rate อัตราเดิมนะครับซื้อครั้งที่1กับครั้งที่2เนี่ยจะใช้ครั้งละ5 ruby ครั้งที่3ก็น่าจะ7นะครับแล้วก็ครั้งที่4เป็น10ซื้อได้วันหนึ่งนะครับ ไม่น่าจะเกิน5ครั้งนะถ้าเป็นข้อมูล ตามเดิมนะครับ ไปรับรางวัล เอาได้ไปหมดเรียบร้อยแล้วอะ ข้อมูลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นเพชรกิลนะครับ หีบอุปกรณ์อ๋อเขาบอกเรียบร้อยแล้วนะ เขาบอกเรียบร้อยแล้วนะครับว่า สมมุติว่าถ้าเกิดตีได้ระดับ top เนี่ยก็จะได้เพชรกิลเพิ่มเติมเป็นพิเศษ เลเวลกิลนะครับนี่เลยเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าทำไมควรจะต้องมีสมาชิก ใน กิลด์ raid เยอะๆนะครับเพราะว่ายิ่งได้เลเวลสูงๆนะครับ รางวัลก็จะสูงขึ้นนะ นี่รางวัลจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นรอบ1สัปดาห์นะรอบ1สัปดาห์นะครับเลเวลมันก็จะเพิ่มไปขึ้นเรื่อยๆเราไม่รู้ว่ามันจะแบบไป ยากสุดๆที่เลเวลประมาณไหน อันนี้คือตีตันเลยนะเลเวล91ถึง99นะครับ เดี๋ยวผมเอา ID อื่นมาลองตีดูบ้างนะ มาตีกันต่อที่ ID หลักนะครับเดี๋ยวมาดูทีมกันสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคผมก็เน้นตัวทำ damage นะครับของสายว่องไวเลยนะครับอีกทีมหนึ่งนี้ก็ตัว ที่มี damage ด้วยนะครับมี buff สะท้อน damage ด้วยนะครับก็ หลายตัวเลยทีเดียว เดี๋ยวผมเอาออกสักตัวหนึ่งดีกว่านะ แล้วก็ใช้คิริวนะครับสะท้อน damage เอ้ยเอาทีมนี้ดีกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเมลิโอดัสนะครับก็มีเกราะเลือดนะครับแล้วก็หลบ skill ต้าน skill เพื่อนจะได้ยืนกันนานๆสักนิดนึงนะ ขอลองเป็นทีมนี้ดูก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ไปลุยกันครับ เราตีบ้านนี้เลยนะเพราะว่าเมื่อกี้เห็นแล้วนะครับว่า เลเวลยิ่งสูงนะครับ ก็จะยิ่งได้รางวัลที่เยอะขึ้นนะครับ จบรอบสัปดาห์นะครับก็จะได้รางวัลอีกนะ เริ่มวันจันทร์นะครับก็คงไปจบ วันอาทิตย์นะครับ แล้วก็มีการ รับรางวัลรายสัปดาห์นะครับนี่เลเวลต้นๆนะครับก็ยังไม่ยากนะ คือวันแรกๆก็ไม่ต้องซีเรียสครับบอสก็จะ เลเวลยังไม่สูงสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปแบบปลายสัปดาห์เนี่ยก็น่าจะเยอะสักนิดนึง หีบก็ยังเป็นแบบ5ดาวนะ เดี๋ยวแบบว่า เลเวลสูงๆเนี่ยก็น่าจะได้ หีบสุ่มนะครับที่เป็นแบบว่า6ดาวนะครับ6ดาวอย่างเดียวนะคงต้องแบบเวลสูงๆหน่อยอันนี้ก็สุ่มไป5ดาว6ดาวก็ยังดีนะครับวันหนึ่งได้มา3กล่องนะครับเรื่อยๆ ค่อยๆตีไปเรื่อยๆ โอเค จบไวเหลือเกินนะเวลยังไม่สูงนะครับ ตัดไปต่อเราตีเวลสูงๆ <laughs> มันจะได้คะแนนเยอะนะ นี่เลยครับRanger นะครับจากรอบ Collabo Ranger นี่ตัว damage เจ๋งๆเนี่ยมันอยู่ในรอบนี้ซะเยอะนะครับ อ่ะรวดเร็วมาก ก็น่าผมคิดว่านะน่าจะไปยากเอาแบบ ก็คงสักประมาณ เวลไปปลายเวลไปปลายรอดูแล้วกันอันนี้เพิ่งจะวันแรกครับเดี๋ยววันหลังๆนะครับก็เดี๋ยวจะมา เล่นให้ดูนะครับว่าความยากของบอสเนี่ยมันจะแบบว่าเริ่มยากจริงๆนะมีธาตุนี่ มีธาตุ โอเคตัวซอนย่ามีธาตุนะครับตัวซอนย่านะครับเป็นธาตุ ไม้นะครับ ก็จัดไฟนะครับตัววิลสันเป็นธาตุน้ำก็จัดไม้นะครับแต่ว่าด่านต้นๆเราจะเห็นว่าใช้ไปเถอะยำๆรวมกันนะครับ กองของรางวัลเนี่ยคือเราตีเสร็จก็ได้รับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจบรอบสัปดาห์ก็ได้รับรางวัลเพิ่มเติมอีกทีนึงนะครับอ่ะ กิลด์ raid ครับเปิดเรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่คิดถึงนะครับอยากจะตีบอสจะเกินนะก็อยู่กิลครับอย่างที่บอกอยู่กิลนะครับแล้วก็ให้มีสมาชิกกิลเยอะๆสักนิดนึงรางวัลมันก็จะได้ เยอะมากขึ้นนะครับนี่อีก6วันนะครับเพราะว่ารอบนึงเนี่ยเป็นรอบสัปดาห์นะครับ พอเป็นสัปดาห์หน้านะบอสตัว ถัดไปนะครับก็จะเป็นบ้านสอ น่าจะผมจำบ้านไม่ได้แล้วว่า ทูทังกี้นะครับกับป๊อปปิ้นนะครับสมัยเรานี่เราเรียกว่าถูถังครีนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นบ้าน3บ้าน4เมื่อก่อนเลยป่ะ ผมจำไม่ได้แล้วลืมแล้วนะก็มีเรื่องของ ธาตุนะครับ อ่ะก็ลองตีดูเดี๋ยวพอเวลแบบไปสูงมากๆเนี่ยน่าจะต้องเริ่มคัดธาตุแล้วนะครับต้องเริ่มใช้ธาตุชนะธาตุเสมอนะครับธาตุแพ้ก็ใช้ได้ถ้าเป็นตัวบัฟ ไม่มีปัญหานะ วันนี้ก็มาตีกันให้ดูประมาณนี้ก่อนถือว่าบอสนี่ยังไม่ได้ยากเย็นสักเท่าไหร่นะครับ ผู้พิทักษ์ก็มีข้อมูลให้ดูนะครับ เรียบร้อยเขาให้ดูกันแค่ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับว่าบ้านถัดๆไปนะครับจนครบรอบสัปดาห์นะครับ จะมีตัวอะไรมาบ้างในอนาคตนะครับ มันจะเพิ่มไหมเป็นเปิดวันละ3แล้วก็มีบอสผู้พิทักษ์ใหม่อันนี้ต้องรอติดตามในอนาคตนะ น่าจะเป็นไปได้นะครับ นี่ผมอาศัยตีตอนที่เลเวลมันสูงนะใครมาตีตอนเลเวลสูงๆนะครับก็น่าจะได้พลังโจมตีรวมที่สูงนะครับใครตีก่อนก็ได้น้อยนะอันนี้แล้วแต่แท็กติกแต่ละคนนะเราไม่ว่ากันนะครับ ส่วนกิลของผมเนี่ยซื้อดาบได้ผมไม่ว่านะไม่ซีเรียสครับใครอยากได้ ใครอยากได้รางวัลสูงสุดนะครับใครอยากได้ อะไรอยากเกียร์เพิ่มเติมใครอยากได้เพชรกิล ซื้อดาบได้เลยครับกิลผมไม่ได้ซีเรียสนะ เราไม่ได้ซีเรียสเรื่อง อันดับสักเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของ guild war นะครับ ก็มาแจ้งเตือน อ้าวเขาจัดให้เลยอ่ะ ดีเนอะ ผมจะยังไม่กดสมัครเข้าร่วมนะครับเพราะว่าให้เพื่อนๆในกิลผมเผื่อมีคนในกิลผมเนี่ยมาดูคลิปนะครับก็ ไปจัดทีมป้องกันก่อน ไปจัดทีมป้องกันก่อนเผื่อบางคนเนี่ยเปิดได้ Ranger ตัวใหม่เพิ่มเข้ามานะครับมีการปรับเปลี่ยนเกียร์เพิ่มเข้ามานะครับก็ ไปจัดทีมก่อน จัดทีมให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวใกล้ๆนะครับวันหมดเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยกดสมัครเข้าร่วมนะครับเพื่อที่จะให้ได้ทีมที่สมบูรณ์ที่สุดเพราะว่าตอนนี้มัน save เป็นข้อมูลเก่าอยู่นะเพราะว่าผมไม่ได้จัดนะอันนี้ผมไม่ได้จัดนะเป็นข้อมูลของเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับก็อย่างที่บอกครับ guild war นะครับก็ต้องมีสมาชิกขั้นต่ำนะครับ10คน วางนะครับป้อมละ1คนนะ เรายังไม่สมัครนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมัน save ข้อมูลไปนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้ครับ กิลด์ raid เปิดแล้วนะครับหวังว่าหลายๆคนเนี่ยจะไม่บ่นแล้วนะ ก็อยู่ในกิลด์นะครับที่มีสมาชิกเยอะๆสักนิดนึงนะครับก็จะได้รางวัลที่ดีขึ้นตามที่เห็นนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ